หัวใจมีตะวัน
ยังได้ยินทุกคำเคยว่า
อยู่ๆก็หนีไปสุพรรณ ไม่คิดบ้างเลยเหรอว่าพ่อแม่จะเป็นห่วงอะ ที่ไม่ไปตามเพราะอยากให้หนูคิดทบทวนว่าตัวเองอะทำผิดกับพ่อกับแม่มากแค่ไหน
หนูเสียใจค่ะ
ลูกผิดก็จริงที่แอบหนีไปแต่ลูกก็ไปทำความดีนะคะคุณ
ทำความดีทำที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องถอยไปถึงสุพรรณหรอกไกลพ่อไกลแม่
แต่หนูอยากเป็นหมอให้นั่นจริงๆนี่คะพ่อ
คุณบวรคะ ฉันจะไปอยู่เป็นเพื่อนลูกเองค่ะ
นี่คุณจะกลับไปสุพรรณงั้นเหรอ
ลุงทองดี น้องป่านจะกลับมาไหมจ๊ะ ป้าจะหวีพองล่ะเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเดาใจน้องป่านได้ไหม
ได้สิ
ป้าตับเอ้ย ป้าชวีพองคิดว่าน้องป่านคิดถึงฉันไหม
คิดสิ
คิดแล้วทำไมถึงไม่โทรหาฉันเราเบอร์ของฉันเนี่ยน้องเขาก็มี
อืมก็หลานป้าเป็นผู้หญิงอะจะโทรหาผู้ชายก่อนได้ยังไงล่ะ
เป็นผู้หญิงก็โทรหาก่อนได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ได้ไม่ได้จะถูกแล้วป้า
จะอุ้ยจะมานั่งเถียงกันทำไมเนี่ยทำไมไม่ไปหาเขาเลยล่ะฮะมานั่งพร่ำเพ้ออยู่กับปลาอยู่ได้ฮะ
เออจริงสิ
เออ
ฉันไม่ควรให้การรอคอยน้องป่านมาตั้งหลายปีเนี่ยศูนย์เปล่า
เออนั่นแหละเพราะเข้มตัวจริง มีเขินมีเขิน
คุณเข้ม คุณเข้ม มาได้ไงคะเนี่ย
หัวใจนำทางมานะครับ <laughs> ป้าตับเต่าเขียนที่อยู่ให้นะครับผม อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เออนี่คุณแม่ของหมอค่ะคุณเข้ม
ผมชื่อเข้มครับผมเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลที่สุพรรณนะครับ
อ๋อคนบ้านเดียวกัน เอ๊ะแล้วไปรู้จักป่านได้ยังไงจ๊ะ
อ๋อคุณป่านเป็นหมออยู่ที่
เออคุณเข้มเขารู้จักป่านเพราะว่าป่านทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลที่สุพรรณค่ะแม่
จ้ะไปอย่างนั้นเข้าบ้านกินน้ำกินท่าก่อนนะจ๊ะ
ครับ
เชิญค่ะ
น้าไม่ได้กลับบ้านมาเป็นสิบปีแล้วจ้ะ
คุณเข้มคะ คุณเข้มมีความรู้เรื่องต้นไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวช่วยหมอไปดูต้นกระดังงาหลังบ้านทีนะคะ ไม่รู้ทำไมไม่ออกดอกนะคะ
เออ ไปไปครับ
ไปค่ะ ไปค่ะ
เออเดี๋ยวลูก แม่ยังคุยกับคุณเข้มไม่จบเลยลูก
เอ่อ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
เอ่อ นี่เข้มค่ะ เพื่อนป่านที่สุพรรณค่ะ
มาทำอะไรที่กรุงเทพ
เอ่อ ป้าตับเต่าให้ผมเอาข้าวสารมาให้แม่หมอป่านนะครับ อยู่ที่ท้ายรถเดี๋ยวผมไปเอาให้นะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า ตำบลบ้านเกิดของน้าเนี่ยอยู่ไกลตัวจังหวัดตั้งเยอะ แล้วคุณเข้มเนี่ยมารู้จักกับป่านได้ยังไง
เอ่อรู้จักกัน
รู้จักกับลูกสาวผมได้ยังไง
หมอป่านเป็นหมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอผมนะครับ
ป่านโกหกแม่
งั้นผมขอตัวไปเอาข้าวสารที่รถก่อนนะครับ
แม่ไม่เคยสอนให้ลูกเป็นคนโกหก
ถ้าป่านบอกความจริงกับแม่ ว่าป่านจะไปทำงานที่โรงพยาบาลบ้านเกิดแม่ แม่ก็โกรธป่านอยู่ดี แม่เกลียดที่นั่น ทำไมคะ
ลูกอย่ารู้เลยนะ
แต่ป่านต้องรู้ค่ะ เพราะมันมีผลกับป่าน แม่เกลียดบ้านเกิดตัวเองแม่ก็เลยไม่กลับไปแล้วแม่ก็ไม่ให้ป่านไป ทำไมคะ
แม่มีเหตุผลของแม่ก็แล้วกันน่ะ
ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ยกโทษให้ผมนะ
คุณหักหลังฉัน คุณมีชู้ ฉันอับอายมากฉันไม่กล้าสู้หน้าใครที่นี่อีกแล้ว
เหตุผลอะไรคะแม่
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะลูก เอาเป็นว่าพ่อสรุปเอง แม่เขาจะไม่ไปอยู่เป็นเพื่อนลูกแล้ว เพราะฉะนั้น ห้ามป่านกลับไปสุพรรณอีก กังวลเรื่องลูกเหรอ
ฉันไม่เคยสลัดเหตุการณ์นั้นออกจากหัวฉันได้ ฉันไม่เคยลืมสิ่งที่คุณทำ
เอาสองห้องเลยนะครับ
โอ้สองห้องเลยเหรอครับโอ้ยงั้นขอบคุณมากครับ
ครับ อ๋อครับ ตกแต่งอีกนิดหน่อยก็สวย ที่ตรงนี้ทำเลดีใกล้ชุมชนคนเยอะเหมาะที่จะเปิดคลินิก
ใกล้บ้านดีค่ะฉันมาช่วยดูแลลูกได้
แต่จะทำคลินิกต้องเป็นหมอเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะพ่อ
เราก็จ้างหมอเก่งๆมาทำงาน ระหว่างที่หนูเรียนต่อเป็นผู้เชี่ยวชาญไง
แต่ป่านต้องทำงานใช้ทุนนะคะ
พ่อเคยบอกแล้วไง ว่าพ่อจะจ่ายเงินคืนหลวงให้ เปิดคลินิกของตัวเองรวยกว่าเป็นลูกจ้างรัฐ เป็นหมอของรัฐเงินเดือนน้อย ไม่คุ้มกับที่ทุ่มเทสติปัญญาเรียนมา
ก็เพราะว่าพวกเราคิดอย่างนี้สิคะ บ้านนอกถึงขาดแคลนหมอ ป่านจะกลับสุพรรณค่ะไม่ว่าพ่อแม่จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม
คุณคะทาน อ้าว ไหนคุณบอกฉันว่าวันนี้จะไม่ออกไซต์งานนี่คะ
ถ้าลูกกลับมาโทรบอกผมด้วยนะ
คุณป่านมาแล้วค่ะ
ไปไหนมา ทำไมปิดมือถือ
ป่านกลุ้มนะคะ ก็เลยไปเรื่อยๆ
นึกถึงใจแม่บ้างไหม ดึกดื่นเที่ยงคืนลูกสาวไม่กลับบ้าน แม่นี่กลัวไปหมด กลัวว่าลูกจะถูกทำร้าย กลัวว่าลูกจะเกิดเรื่อง
ป่านโตแล้วค่ะแม่ ป่านดูแลตัวเองได้ค่ะ
โตแล้ว ดูแลตัวเองได้ ตอนลูกเรียนอยู่มัธยมกลับผิดเวลาแม่ก็ชะเง้อรอ พอลูกเรียนหมอ ต้องไปค้างคืนหอพักกับเพื่อนแม่ก็เอาข้าวไปส่ง แม่เป็นห่วงลูกมากเกินไปจนลูกไม่เห็นความสำคัญของแม่
แม่ แม่ป่านขอโทษค่ะ ป่านจะไม่หนีแม่ไปไหนอีก
พ่อเขาไม่กลับบ้านจนแม่ชิน แม่เลิกรอ คนเดียวที่แม่รอก็คือหนู ชีวิตแม่มีแต่หนู แม่เอาชีวิตของแม่ไปผูกติดไว้กับหนู ถ้าแม่ไม่มีลูกชีวิตแม่ก็ไม่มีความหมายอะไร
แม่ แม่มีความหมายสำหรับป่านนะคะ ป่านรักแม่ที่สุดในโลก ป่านจะไม่กลับสุพรรณแล้ว ป่านจะทำคลินิกอยู่ที่นี่ป่านจะได้เจอแม่ทุกวัน
แล้ว ความฝันของหนูล่ะ
มันไม่มีความหมายหรอกค่ะ ถ้ามันทำให้แม่เสียใจ
ลูก ลูกแน่ใจเหรอ ว่าลูกจะไม่เสียใจที่หลัง
หมอได้เลือกแล้วค่ะ หมอจะอยู่คนเดียวไปจนตาย
เอาหัวใจเป็นอิฐ ก่อชีวิตขึ้นใหม่ รักและความห่ วงใย เป็นแรงใจ ต่อเติมชอบด้วยความใฝ่ฝัน ถึงวันที่ดีกว่าเดิม